พระรามสังหารพาลี เรื่องราวการประลองยุทธ์และการตัดสินของพระรามในการสังหารพาลีผู้มีฤทธิ์เดชมากแต่กระทำผิดทำนองคลองธรรมนำไปสู่ความขัดแย้งและความเข้าใจผิดกำเนิดพาลีและสุครีพการครั้งหนึ่งดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำคงคาอันกว้างใหญ่มีฤาษีตนหนึ่งนามว่าโคมอาศัยอยู่กับนางอัจนาผู้เป็นภรรยาทั้งสองเป็นผู้เคร่งครัดในศีลธรรมบำเพ็ญไปอย่างสม่ำเสมอ หวังเพียงให้ชีวิตสงบสุขและได้พ้นทางแห่งการหลุดพ้นวันหนึ่ง ฤาษีโคมได้ออกเดินทางเข้าไปในป่าลึก เพื่อแสวงหาไม้จันหอมอันเป็นมงคลเพื่อนำมาใช้ในพิธีบูชาเทพดาทิ้งให้นางอัจนาอยู่ดูแลอาสมเพียงลำพังขณะที่ฤาษีโคตรไม่อยู่พระอาทิตย์ผู้ส่องแสงเจิดจ้า ได้มองลงมาเห็นนางอัจนาผู้มีรูปโฉมงดงามพระองค์เกิดความรักใคร่ในนางจึงแปลงกายเป็นฤาษีโคตร และเข้าไปหานางในอาสมนางอัจนาเข้าใจผิดคิดว่าเป็นสามีของตนจึงมิได้ขัดขืนพระอาทิตย์จึงได้สมสู่กับนาง จนกระทั่งนางตั้งครรภ์ต่อมาพระอินทร์ผู้เป็นจอมเทพก็ได้ทราบถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น พระองค์เองก็มีความปรารถนาในตัวนางอัจนาเช่นกันจึงแปลงกายเป็นฤาษีโคตรอีกครั้งและเข้าไปหานางในอาสม นางอัจนาเข้าใจผิดคิดว่าเป็นสามีของตนอีกครั้งจึงมิได้ขัดขืนพระอินทร์จึงได้สมสู่กับนางอีกครั้งจนกระทั่งนางตั้งครรภ์เป็นครั้งที่สองเมื่อฤาษีโคมกลับมาถึงอาสม ได้ทราบความจริงว่าภรรยาของตนได้ถูกเทพดาแปลงกายมาสมสู่ถึงสองครั้งด้วยความโกรธกริ้ว ฤาษีโคตรจึงสาปนางอัจนาให้ต้องยืนอยู่บนปลายเท้าข้างเดียวกลางป่าลึก จนกว่าบุตรที่เกิดจากครรภ์ทั้งสองจะสามารถช่วยเหลือตนเองได้ต่อมานางอัจนาได้ให้กำเนิดบุตรชายสองคนคนแรกมีกายสีแดงดั่งแสงอาทิตย์ชื่อว่าพาลีผู้เป็นบุตรแห่งพระอาทิตย์อีกคนหนึ่งมีกายสีเขียวดั่งมรกตชื่อว่าสุครีพผู้เป็นบุตรแห่งพระอินทร์ทั้งสองเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมีพละกำลังมหาศาลและเฉลียวฉลาด พาลีและสุครีพเติบขึ้นภายใต้การดูแลของนางอัจนาผู้เป็นมารดาแม้จะถูกสาปให้ต้องอยู่บนปลายเท้าข้างเดียวนางก็เลี้ยงดูบุตรทั้งสองด้วยความรักและความอดทนสั่งสอนวิชาความรู้ต่างให้แก่ทั้งสองทั้งวิชาการต่อสู้วิชาการปกครองและวิชาแห่งคุณธรรมเมื่อพาลีและสุครีพายุได้สิบขวบนางอัจนาจึงบอกความจริง เกี่ยวกับชาติกำเนิดของทั้งสองให้ทราบพาลีและสุครีรู้สึกเสียใจที่มารดาต้องทุกข์ทรมานจากการถูกสาป ทั้งสองจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือมารดาให้พ้นจากคำสาปพาลีและสุครีพออกเดินทางเข้าไปในป่าลึก เพื่อตามหาฤาษีผู้มีฤทธิ์เพื่อขอความช่วยเหลือในการแก้คำสาปของมารดาทั้งสองเดินทางไปเป็นเวลานาน จนกระทั่งได้พบกับฤาษีตนหนึ่งฤาษีตนนั้นได้บอกว่า วิธีที่จะแก้คำสาปได้นั้นคือ ต้องนำน้ำมฤตจากสวรรค์มาให้มารดาได้ดื่ม พาลีและสุครีพจึงตัดสินใจที่จะขึ้นไปบนสวรรค์ เพื่อขอน้ำมฤตจากพระอินทร์ ทั้งสองเดินทางไปยังภูเขาที่สูงที่สุดในโลกและเริ่มปีนขึ้นไปบนสวรรค์ การเดินทางนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายทั้งสัตว์ร้ายภูเขาที่สูงชันและอากาศที่หนาวเย็น แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความกล้าหาญ พาลีและสุครีพก็สามารถขึ้นไปถึงสวรรค์ได้เมื่อไปถึงสวรรค์ พาลีและสุครีพได้เข้าพบพระอินทร์และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระองค์ฟัง พระอินทร์รู้สึกสงสารนางอัจนาและบุตรทั้งสอง จึงประทานน้ำอมฤตให้แก่พาลีและสุครีพ พาลีและสุครีพรีบนำน้ำมฤตกลับลงมายังโลกมนุษย์ และให้นางอัจนาดื่ม เมื่อนางอัจนาดื่มน้ำอมฤตเข้าไป คำสาปก็ถูกแก้ นางสามารถกลับมายืนได้ตามปกติ และกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับบุตรทั้งสองอีกครั้ง พาลีครองเมืองขีดขิน เมื่อสิ้นเสียงธนูของพระรามพาลีก็ทรุดกายลงสิ้นลมหายใจณเชิงเขา ครอบครองเมืองขีดขินสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ข่าวการสิ้นพระชนม์ของพาลีแพร่สะพัดไปทั่วทั้งเมืองขีดขิน สร้างความโศกเศร้าเสียใจแก่เหล่าทหาร และประชาชนแต่ในขณะเดียวกันก็มีความหวังใหม่เกิดขึ้น เมื่อสุครีผู้เป็นน้องชายของพาลี เตรียมขึ้นครองราชย์สืบต่อจากพี่ชาย พิธีราชาภิเษกของสุครีพถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เหล่าทหารและประชาชนต่างมาร่วมแสดงความยินดี แต่ในใจของสุครีพกลับเต็มไปด้วยความกังวล เพราะเขารู้ดีว่าการขึ้นครองราชย์ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย พาลีผู้เป็นพี่ชายปกครองเมืองขีดขินด้วยความเข้มแข็งและเด็ดขาด ทำให้เหล่าทหารและประชาชนต่างเกรงกลัว แต่สุครีพเป็นคนใจดีและอ่อนโยน เขาไม่แน่ใจว่าจะสามารถปกครองเมืองขีดขินได้อย่างพี่ชายหรือไม่ หลังจากการขึ้นครองราชย์ สุครีพยายามที่จะปกครองเมืองขีดขินด้วยความเมตตา แต่กลับพบว่าการปกครองด้วยความเมตตาเพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ เหล่าทหารและประชาชนเริ่มไม่เคารพและเชื่อฟังคำสั่งของเขา ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในเมืองขีดขิน สุครีพรู้สึกสิ้นหวัง เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปในขณะที่สุครีพกำลังสิ้นหวัง พระรามได้เข้ามาให้คำแนะนำแก่เขา พระรามบอกว่าการปกครองที่ดีนั้นต้องมีความเมตตาและความเด็ดขาดควบคู่กันไป สุครีพจึงเริ่มเรียนรู้ที่จะปกครองเมืองขีดขินด้วยความเด็ดขาด แต่ก็ยังคงรักษาความเมตตาไว้ในใจ เขาเริ่มออกกฎหมายที่เข้มงวด แต่ก็ยังคงให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ยากไร้ ทำให้เหล่าทหารและประชาชนเริ่มเคารพและเชื่อฟังเขามากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป สุครีพก็สามารถปกครองเมืองขีดขินได้อย่างสงบสุข เหล่าทหารและประชาชนต่างรักและเคารพเขา เมืองขีดขินกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง สุครีพได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ถึงแม้เขาจะไม่เข้มแข็งเท่าพาลี แต่เขาก็สามารถเป็นกษัตริย์ที่ดีได้ ไมยราพลักพาตัวนางสีดา หลังจากที่พระรามได้สังหารพาลีสำเร็จ สุครีพก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งเมืองขีดขินพระราม พระลักษณ์และนางสีดาก็ประทับอยู่ที่เมืองขีดขินอย่างมีความสุขชั่วระยะเวลาหนึ่งวัน วันหนึ่งขณะที่พระราม พระลักษมณ์และนางสีดากำลังพักผ่อนอยู่ในสวน สุครีพได้เข้ามาทูลพระรามว่า ข้าแต่พระรามผู้ทรงเกียรติบัดนี้ ทศกัณฐ์ได้ส่งไมยราพผู้เป็นญาติของตนมาลอบทำร้ายพระองค์ ไมยราพผู้นี้มีฤทธิ์เดชมาก สามารถแปลงกายและหายตัวได้ทั้งยังเป็นเจ้าแห่งเมืองบาดาลขอพระองค์ทรงระวังพระองค์ด้วยเถิด พระรามได้ฟังดังนั้นก็ทรงตรัสว่าขอบใจเจ้ามากสุครีพที่เจ้าได้มาเตือนเรา เราจะระวังตัวให้ดีจากนั้น พระรามจึงสั่งให้หนุมานนำทหารวานมาล้อมรอบที่ประทับ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในคืนนั้นเอง ไมยราพได้แปลงกายเป็นทหารของพระราม ปะปนเข้ามาในหมู่ทหารวานรเมื่อสบโอกาส ไมยราพก็ร่ายมนต์สะกดให้ทหารวานทั้งหมดหลับไหล จากนั้นจึงเข้าไปอุ้มนางสีดาขึ้นไปยังเมืองบาดาลอย่างรวดเร็ว เมื่อพระรามตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ก็พบว่านางสีดาได้หายตัวไป พระองค์ทรงตกพระทัยเป็นอย่างมาก จึงได้เรียกสุครีพและหนุมานมาสอบถาม สุครีพจึงทูลว่าข้าแต่พระรามผู้ทรงเกียรติ เมื่อคืนนี้ข้าพระองค์ได้ยินเสียงแปลกๆในสวน แต่คิดว่าเป็นเพียงเสียงลม จึงไม่ได้ใส่ใจบัดนี้ข้าพระองค์เชื่อว่าไมยราพได้ลักพาตัวนางสีดาไปแล้ว พระรามได้ฟังดังนั้น ก็ทรงกริ้วเป็นอย่างมากจึงสั่งให้สุครีพและหนุมานนำกองทัพวานรไปติดตามนางสีดาทันที หนุมานรับคำสั่งแล้วจึงนำกองทัพวานรเหาะไปยังเมืองบาดาล สุครีพและหนุมานนำกองทัพวานรเหาะลงไปยังเมืองบาดาล เมืองบาดาลเป็นเมืองที่สวยงามและน่าพิศวง มีปราสาทราชวังที่สร้างจากทองคำและอัญมณี มีสวนดอกไม้ที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีสัน แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยอันตราย มีอสูรและปีศาจร้ายมากมายอาศัยอยู่ หนุมานได้นำกองทัพวานรต่อสู้กับอสูรและปีศาจร้ายที่ขัดขวางทาง จนกระทั่งมาถึงปราสาทของไมยราพ หนุมานได้พบกับนางพิรากาสีธิดาของไมยราพ นางพิรากาสีเป็นหญิงสาวที่งดงาม แต่มีจิตใจโหดเหี้ยม นางได้บอกกับหนุมานว่าไมยราพได้นำนางสีดาไปขังไว้ในสวนดอกไม้ และกำลังจะนำนางสีดาไปประหารในตอนเช้า หนุมานได้ฟังดังนั้นก็โกรธเป็นอย่างมาก จึงได้เข้าต่อสู้กับนางพิรากาสีหนุมานมีพระกำลังมหาศาล จึงสามารถเอาชนะนางพิรากาสีได้อย่างง่ายดาย จากนั้นหนุมานจึงรีบไปยังสวนดอกไม้เพื่อช่วยเหลือนางสีดา เมื่อหนุมานมาถึงสวนดอกไม้ ก็พบนางสีดานั่งร้องไห้อยู่ หนุมานจึงเข้าไปปลอบโยนนางสีดา และบอกว่าพระรามได้ส่งตนมาช่วยเหลือนาง นางสีดาได้ฟังดังนั้น ก็ดีใจเป็นอย่างมากในขณะนั้นเอง ไมยราพก็ปรากฏตัวขึ้น ไมยราพโกรธที่หนุมานมาช่วยเหลือนางสีดา จึงได้เข้าต่อสู้กับหนุมาน ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด ไมยราพมีฤทธิ์เดชมาก แต่หนุมานก็มีพละกำลังมหาศาล ทั้งสองผลัดกันรุกผลัดกันรับ ทัพพระรามมาถึงขีดขิน ณ เชิงเขาอันสูงตระหง่าน พระรามและพระลักษมสองกษัตริย์ผู้ทรงศักดิ์เสด็จดำเนินมาถึงยังชายแดนแห่งเมืองขีดขิน แสงสุริยาอ่อนโยนสาดส่องต้องผืนป่าที่เขียวชอุ่ม เสียงนกร้องเพลงขับกล่อมไพรพนาเป็นท่วงทำนองธรรมชาติ พระรามผู้มีใบหน้าคมสันดั่งเทพบุตร ดวงตาทอประกายความเมตตาและความเด็ดเดี่ยว ทรงก้าวพระบาทอย่างสง่างาม พระลักษมอนุชาผู้ภักดีติดตามข้างกายมิห่าง ทั้งสองพระองค์ทรงเครื่องราชสัตว์อันสง่างาม แต่แฝงไว้ซึ่งความเรียบง่ายสมกับนักรบผู้กล้าทันใดนั้นเองสุครีพ วานรผู้มีพระกำลังมหาศาล แต่แฝงด้วยความหวาดกลัวได้ปรากฏกายขึ้นเบื้องหน้าพระรามสุครีพในสภาพที่อิดโรยและหวาดหวั่น ได้คุกเข่าลงแทบพระบาทของพระราม น้ำตาคลอเบ้าสุครีพกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือว่า ข้าแต่องค์พระรามผู้ทรงธรรม ข้าพระองค์สุครีพ ขอน้อมกายถวายชีวิต ขอพระองค์ทรงเมตตาช่วยเหลือข้าพระองค์ด้วยเถิด บัดนี้ข้าพระองค์กำลังเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส พาลีผู้เป็นพี่ชายได้แย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างไปจากข้าพระองค์ ทั้งบัลลังก์มเหสีและอิสรภาพ สุครีพเล่าถึงความโหดร้ายของพาลี พี่ชายผู้ซึ่งใช้อำนาจและความแข็งแกร่งกดขี่ข่มเหงตนเองอย่างไม่เป็นธรรม พระรามทรงสดับฟังเรื่องราวด้วยพระทัยสงสาร ทรงเห็นถึงความทุกข์ทรมานของสุครีพ และทรงรับรู้ถึงความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น พระรามตรัสด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าสุครีพเอ๋ย เราพระรามขอสัญญาว่าจะช่วยเหลือเจ้าให้พ้นจากความทุกข์ทรมานทั้งปวง เราจะกำจัดพาลีผู้ซึ่งกระทำผิดต่อเจ้า และจะคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่พาลีได้แย่งชิงไปจากเจ้าให้กลับคืนมา คำสัญญานั้นดังก้องกังวานในป่าใหญ่ เป็นคำมั่นสัญญาแห่งความหวังที่สุครีปรอคอยมานาน สุครีพได้ยินดังนั้นก็เกิดความปิติยินดีอย่างหาที่สุดมิได้ น้ำตาแห่งความหวังไหลรินอาบแก้ม สุครีพลุกขึ้นยืนและกล่าวด้วยความเคารพอย่างสูงสุดว่า ข้าพระองค์ขอน้อมรับพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ไว้เหนือเศียรเกล้า ข้าพระองค์จะจงรักภักดีต่อพระองค์ตลอดไป สุครีพได้นำพาพระรามและพระลักษมไปยังที่ซ่อนตัวของตนเอง ซึ่งเป็นถ้ำลับที่ซ่อนอยู่ในหุบเขาอันลึกลับในถ้ำนั้น สุครีพได้เล่าถึงเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างตนเองกับพาลีให้พระรามทรงทราบอย่างละเอียด สุครีพออธิบายถึงพระกำลังอันมหาศาลของพาลี ซึ่งเป็นผลมาจากการได้รับพรจากพระอิศวร ทำให้พาลีมีร่างกายแข็งแกร่งดุจเพชร และสามารถดูดพลังของคู่ต่อสู้มาเป็นของตนเองได้ พระรามทรงรับฟังด้วยความตั้งใจ และทรงไตร่ตรองถึงวิธีการที่จะสามารถเอาชนะพาลีได้ พระรามทรงตระหนักดีว่าการต่อสู้กับพาลีนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยความช่วยเหลือของพระลักษมและกองทัพวานรของสุครีพ พระองค์ทรงเชื่อมั่นว่าจะสามารถเอาชนะพาลีได้ที่สุดพระรามตรัสกับสุครีพว่าสุครีพเอ จงอย่าได้กังวลใจไปเลย เราจะวางแผนการอย่างรอบคอบ และจะหาทางกำจัดพาลีให้จงได้ จงเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการต่อสู้สู้ที่จะมาถึงสุครีพรับคำด้วยความมั่นใจ และเริ่มเตรียมการทุกอย่างเพื่อสนับสนุนพระรามในการทำสงครามกับพาลี ความหวังแห่งอิสรภาพได้ส่องประกายขึ้นในหัวใจของสุครีพอีกครั้ง สุครีพท้าทายพาลี หลังจากที่พระรามได้พบกับหนุมานและสุครีพ ทั้งสองได้เล่าเรื่องความขัดแย้งระหว่างสุครีพกรีดและพาลีผู้เป็นพี่ชายให้พระรามฟัง สุครีพอ้างว่าพาลีได้แย่งชิงชิงนางสีดาไปจากตน และยังขับไล่ออกจากเมืองขีดขิน พระรามเมื่อได้ฟังดังนั้นจึงให้สัญญาว่าจะช่วยเหลือสุครีพในการทวงคืนความเป็นธรรมและปราบพาลีให้สิ้นซาก สุครีพดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับความช่วยเหลือจากพระราม แต่ในใจก็ยังคงมีความกังวล เนื่องจากพาลีมีพละกำลังมหาศาล และเป็นผู้ที่ยากจะเอาชนะได้ พระรามจึงให้สุครีพไปท้ายพาลีถึงหน้าเมือง เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าตนเองพร้อมที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ สุครีพจึงเดินทางไปยังหน้าเมืองขีดขินและเริ่มท้าทายพาลีด้วยเสียงอันดัง พาลีพาลีออกมาประลองกำลังกับข้า ข้าสุครีพจะมาทวงคืนความเป็นธรรม สุครีพร้องตะโกนก้องก้องพาลีได้ยินเสียงท้าทายก็โกรธจัด รีบออกจากเมืองมาเผชิญหน้ากับสุครีพทันที พาลีมองสุครีพด้วยสายตาเย้ยหยัน เจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถเอาชนะข้าได้หรือสุครีพ เจ้ามันก็แค่ลิงขี้แพ้สุครีพไม่ตอบโต้ แต่พุ่งเข้าใส่พาลีด้วยความเร็ว ทั้งสองเข้าปะกันด้วยกำลังมหาศาลเสียงสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณ พาลีและสุครีพต่อสู้กันอย่างดุเดือดทั้งเตะ ต่อยถีบและกัดกันอย่างไม่ยอมใคร พาลีด้วยพละกำลังที่เหนือกว่าเริ่มที่จะได้เปรียบสุครีพ แต่สุครีพก็ไม่ยอมแพ้ พยายามที่จะตอบโต้กลับไปอย่างสุดกำลัง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนาน ทั้งสองฝ่ายต่างก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส พระรามแอบซุ่มมองการต่อสู้จากที่ลับ โดยมีหนุมานคอยให้กำลังใจสุครีพอยู่ข้างๆ พระรามสังเกตเห็นว่าสุครีพเริ่มที่จะอ่อนแรงลงเรื่อยๆ พาลีก็เริ่มที่จะได้เปรียบมากขึ้นทุกที พระรามจึงตัดสินใจที่จะลงมือช่วยเหลือ พระรามยกธนูขึ้นเล็งไปที่พาลีด้วยความแม่นยำ พระรามเหนี่ยวสายธนูและปล่อยลูกศรออกไป ลูกศรพุ่งตรงไปยังพาลีด้วยความเร็วสูง พาลีไม่ทันได้ตั้งตัว ลูกศรปักเข้าที่อกของพาลีอย่างจัง พาลีทรุดลงกับพื้นด้วยความเจ็บปวด สุครีพเห็นดังนั้นก็ตกใจรีบเข้าไปดูอาการของพาลีใครใครยิงข้า พาลีถามด้วยเสียงแผ่วเบาพระรามเดินออกมาจากที่ซ่อน เผชิญหน้ากับพาลีข้าเองพระราม ข้าเป็นผู้ลงโทษเจ้าที่กระทำผิดต่อสุครีพและนางสีดาพาลีมองพระรามด้วยความโกรธแค้นเจ้า เจ้าเป็นใครถึงกล้ามาตัดสินข้าข้าไม่เคยทำผิดต่อใคร พระรามตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เจ้าแย่งชิงภรรยาของน้องชาย และยังขับไล่น้องชายออกจากเมืองนี่คือความผิดที่เจ้าต้องชดใช้ พาลีพยายามที่จะลุกขึ้นสู้ แต่ก็ไม่มีเรี่ยวแรงเหลือแล้ว พาลีรู้ตัวว่าตนเองกำลังจะตาย จึงกล่าวคำสุดท้าย ข้าขอสาปแช่งเจ้าขอให้เจ้าต้องพบกับความทุกข์ทรมาน พาลีตัดพ้อพระราม พาลีล้มลงกลางสนามรบ ลูกศรของพระรามปักลึกที่อกความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่าง พาลีมองไปยังร่างของสุครี ผู้เป็นน้องชายที่ยืนอยู่ข้างพระรามด้วยความสับสน ก่อนจะเงยหน้ามองไปยังพระรามผู้ซึ่งยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้าด้วยสายตาตัดพ้อพระราม เหตุใดท่านจึงทำเช่นนี้ ข้าเคยทำสิ่งใดให้ท่านแค้นถึงเพียงนี้ ท่านถึงต้องลอบกัดสังหารข้าเยี่ยงโจร พาลีกล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่แฝงไว้ด้วยความขมขื่น โลหิตสีแดงสดไหลทะลักออกมาจากบาดแผลที่หน้าอกอาบขนสีทองของพาลีจนชุ่ม สุครีพได้แต่ยืนก้มหน้าด้วยความรู้สึกผิด เขารู้ดีว่าหากไม่ใช่เพราะความช่วยเหลือจากพระราม เขาคงไม่มีวันที่จะสามารถโค่นพาลีลงได้ แต่ภาพที่พาลีผู้เป็นพี่ชายต้องมาจบชีวิตลงต่อหน้าต่อตาเช่นนี้ ก็ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดไม่น้อย พี่พาลีสุครีพำพึงออกมาเบาๆ แต่ก็ไม่กล้าที่จะเงยหน้าขึ้นมองพี่ชาย พระรามเท้าเข้ามาใกล้ร่างของพาลีที่นอนจมกองเลือด พระองค์ทอดพระเนตรมองพาลีด้วยสายพระสาเนตรที่เต็มไปด้วยความเห็นใจ แต่ก็มิได้มีความรู้สึกผิดแม้แต่น้อย พาลีข้าเสียใจที่ต้องทำเช่นนี้ แต่การกระทำของเจ้ามันเกินกว่า ที่ข้าจะปล่อยผ่านไปได้ เจ้าแย่งชิงภรรยาของน้องชายตนเอง ทั้งยังขับไล่น้องออกจากเมืองนี่ หรือคือสิ่งที่ผู้มีธรรมควรทำ พระรามตรัสด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พาลีเบือนหน้าหนีด้วยความโกรธธรรมะท่านพูดถึงธรรมะหรือพระรามท่านผู้ซึ่งเป็นถึงพระราชา กลับใช้วิธีสกปรกเช่นนี้สังหารข้าท่านเรียกสิ่งนี้ว่าธรรมะหรือ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าพระรามผู้ทรงธรรม จะใช้วิธีลอบกัดเยี่ยงโจรพาลีกล่าวด้วยความแค้นเคือง ท่านบอกว่าข้าแย่งชิงภรรยาของน้องชาย แต่ท่านรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว หรือท่านรู้หรือว่าเหตุข้าจึงต้องขับไล่สุครีพออกจากเมือง ท่านรู้หรือไม่ว่าข้าต้องเผชิญกับอะไรบ้าง พระรามทรงนิ่งเงียบ พระองค์ทรงทราบดีว่าพาลีมีความสามารถมากเพียงใดหากปล่อยให้พาลีมีชีวิตอยู่ต่อไป ก็อาจจะเป็นภัยต่อการเดินทางตามหานางสีดาได้ แต่ถึงกระนั้น พระองค์ก็มิอาจปฏิเสธได้ว่าวิธีการที่พระองค์ใช้ในการสังหารพาลีนั้น มิได้เป็นไปตามหลักของธรรมอย่างแท้จริง ข้ารู้ว่าเจ้าอาจจะไม่เข้าใจในการกระทำของข้า แต่ข้าขอยืนยันว่าสิ่งที่ข้าทำนั้นก็เพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพื่อความสงบสุขของโลก พระรามตรัสด้วยน้ำเสียงจริงจังประโยชน์ส่วนรวมความสงบสุขของโลก ท่านกำลังหลอกตัวเองอยู่หรือพระราม ท่านเพียงแค่ต้องการกำจัดข้าเพื่อให้สุครีพสามารถครองบัลลังก์ได้โดยง่าย ท่านกำลังใช้ข้าเป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายของเท่านั้นเอง พาลีกล่าวด้วยความโกรธ ไม่เจ้าเข้าใจผิดแล้วพาลี ข้าไม่ได้ต้องการใช้เจ้าเป็นเครื่องมือ ข้าเพียงแต่ต้องการที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง พระรามตรัสตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น การกระทำของเจ้ามันส่งผลกระทบต่อผู้อื่น เจ้าใช้อำนาจของเจ้าข่มเหงผู้อื่น เจ้าไม่เคยฟังเสียงของใคร เจ้าคิดว่าถูกเสมอไป พาลีหัวเราะออกมาอย่างขมขื่น ถูกต้องท่านพูดถึงความถูกต้องหรือพระราม ท่านผู้ซึ่งเป็นถึงพระเจ้ากลับมาตัดสินข้าเยี่ยงมนุษย์ท่านรู้ได้อย่างไรว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง ท่านรู้ได้อย่างไรว่าอะไรคือสิ่งที่ผิดท่านรู้ได้อย่างไรว่าข้าไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว พาลีเงยหน้ามองท้องฟ้าน้ำตาไหลอาบแก้มข้าเพียงแต่อยากปกป้องเมืองของข้าปกป้องคนที่ข้ารัก ข้าไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านั้น พระรามทรงสรุดพระโอษฐ์ลงข้างกายพาลี พระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์ไปสัมผัสศีรษะของพาลีอย่างอ่อนโยนข้าเข้าใจพาลีข้าเข้าใจในความรู้สึกของเจ้า แต่บางครั้งเราก็ทำในสิ่งที่ยากที่สุดเพื่อประโยชน์ส่วนรวม พระรามตรัส พาลีหลับตาลงอย่างช้าๆ ลมหายใจของเขาเริ่มแผ่วเบาลงเรื่อยๆ ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะจากร่างไป ดวงวิญญาณของพาลีได้เดินทางไปยังปรโลก ทิ้งไว้เพียงความขัดแย้งและความเศร้าโศกไว้เบื้องหลัง พาลีสิ้นชีพ เมื่อพระรามได้ยินเสียงคร่ำครวญของสุครีพและเห็นพาลีทำร้ายน้องชายตนอย่างโหดเหี้ยม ก็บังเกิดความสงสารและโทสะ พระองค์จึงตัดสินใจที่จะลงโทษพาลีในความผิดที่กระทำ พระรามแผงศรพรหมาสตร์ไปยังพาลีศรนั้นพุ่งตรงไปยังอกของพาลีอย่างแม่นยำ พาลีถูกศรปักทรุดลงกับพื้นดินด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส เลือดสีแดงสดไหลทะลักออกจากบาดแผล พาลีเงยหน้ามองไปยังทิศที่ศรมาจากด้วยความสงสัยใคร่รู้ ผู้ใดกันกล้าทำร้ายตนได้ถึงเพียงนี้ เมื่อเห็นว่าเป็นพระรามพาลีก็โกรธแค้นเป็นทวีคูณ เพราะตนเองนั้นไม่เคยรู้จัก และไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับพระรามมาก่อนเลย พาลีจึงต่อว่าพระรามด้วยความขุ่นเคืองใจว่าพระรามท่านเป็นถึงพระนารายณ์อวตาร เหตุใดจึงกระทำการอันไม่สมควรเช่นนี้ ท่านซุ่มโจมตีข้าข้ามิตั้งตัว เป็นการกระทำที่ขลาดเขลา ท่านเป็นผู้มีเกียรติเหตุจึงทำเช่นนี้ พระรามได้ฟังดังนั้น จึงตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าพาลี ท่านเป็นผู้มีพระกำลังมหาศาล แต่ท่านกลับใช้กำลังนั้นไปในทางที่ผิด ท่านแย่งชิงภรรยาของน้องชายตนเอง ท่านทำร้ายสุครีพน้องชายของท่านอย่างทารุณ ท่านสมควรได้รับโทษแล้วพาลีได้ฟังดังนั้นก็โกรธจัด จึงโต้เถียงกับพระรามอย่างดุเดือดถึงความไม่ยุติธรรม และกล่าวอ้างถึงความชอบธรรมของตนเอง เมื่อพาลีสิ้นใจ สุครีพก็เข้ามาใกล้ศพของพี่ชายด้วยเคร่าโศกเสียใจ แม้ว่าพาลีจะเคยทำร้ายตนเอง แต่สุครีพก็ยังคงรักและเคารพพี่ชายเสมอ พระรามจึงเข้ามาปลอบโยนสุครีพและให้กำลังใจให้สุครีพเข้มแข็ง สุครีพได้รับการแต่งตั้งให้ขึ้นครองเมืองขีดขินแทนพาลี พระรามให้หนุมานช่วยดูแลและให้คำปรึกษาแก่สุครีพในการบริหารบ้านเมือง สุครีพรับปากว่าจะดูแลเมืองขีดขินให้ดีที่สุด และให้ความช่วยเหลือพระรามในการทำสงครามกับทศกัณฐ์เพื่อชิงนางสีดากลับคืนมา สุครีพจึงเกณฑ์ไพร่พลวานรทั้งหมดเตรียมพร้อมสำหรับการทำสงคราม โดยมีหนุมานเป็นแม่ทัพนำทัพวานร สุครีพรู้สึกสำนึกในบุญคุณของพระรามเป็นอย่างยิ่งที่ช่วยให้ตนเองพ้นจากความทุกข์ทรมานและได้กลับมามีอำนาจอีกครั้ง สุครีพให้คำมั่นสัญญาว่าจะจงรักภักดีต่อพระรามตลอดไปและจะทำทุกวิถีทางไปเพื่อช่วยเหลือพระรามให้ประสบความสำเร็จในการทำสงครามกับทศกัณฐ์ สุครีพตระหนักดีว่าการทำสงครามครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความอยู่รอดของโลก เพราะทศกัณฐ์เป็นปีศาจร้ายที่ต้องการทำลายล้างโลก สุครีพจึงตั้งใจที่จะใช้ความสามารถและพละกำลังทั้งหมดที่มีเพื่อต่อสู้กับทศกัณฐ์และปกป้องโลกให้พ้นจากอันตราย